ทีนี้เบื้องต้นก่อนที่เราจะปรับจูนกันนะครับ รถ ต้องติดได้ก่อน คือเครื่องมันติดได้แล้วนะครับ เครื่องมันติดได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะหลงทางนะครับ อย่างประกอบใหม่บางครั้ง mark ผิดวาล์วรั่วอยู่ตั้งวาล์วไม่ได้สเปค มันก็ส่งผลให้รถไม่ติดได้ ทำให้รถ วิ่งไม่เร่งไม่ดีได้นะครับ mark ผิดอะไรพวกนี้นะครับ บางครั้งไม่ได้เกี่ยวกับการปรับจูนเลยเกี่ยวกับ ชุดต้นกำลังของมัน ถ้าเราปรับจูนมันไม่ได้ผล ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สาเหตุส่วนใหญ่ที่ส่งผลกับการปรับจูนโดยตรงกับการเดินเบากับการติดยากโดยตรงเนี่ย คือกำลังอัดนะครับ อย่างแรกที่ต้องมีเลยกำลังอัด ต้องมีอยู่ในค่าที่พอเพียงพอได้นะครับ ระบบไฟระบบน้ำมันอื่นๆได้อยู่ คือมันต้องมีความสมบูรณ์พอสมควรนะครับก่อนที่มันจะปรับจูนได้เพราะไม่อย่างนั้นมันจะหลงทางนะครับ พอปรับจูนไม่มีผลเกิดขึ้น มันมาจาก กำลังอัดมาจากระบบไฟด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่จะปรับจูนต้อง ติดเครื่องได้ก่อนเร่งได้อยู่แล้วนะครับแต่อาจจะเร่งไม่ดีหรือเดินเบาไม่อยู่อะไรพวกนี้นะครับ